สวัสดีครับ ผมหมอนิกรนะครับ วันนี้จะมาสาธิต วิธีการนวดแก้อาการนิ้วล็อกด้วยตัวเองนะครับ โดยเริ่มจากการนวด คลายเส้นบริเวณฝ่ามือก่อนนะครับ โดยใช้นิ้วโป้งของเราอีกข้างหนึ่งนะครับ นวดคลึงไปบริเวณฝ่ามือนะครับ เป็นการคลายเส้นนะครับ ตรงนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แต่คลิปนี้จะขอสาธิตเพียงย่อๆนะครับ หลังจากนวดคลึงฝ่ามือเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานวดบริเวณโคนนิ้วที่มีปัญหาที่เกิดอาการล็อกนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มีอาการนิ้วล็อกที่นิ้วชี้ก็มานวดที่โคนนิ้วนะครับ ตรงนี้จะมีปอกนะครับ ที่ถูกเส้นประสาทนะครับ รัดที่ปอกเส้นประสาทนะครับ นวดที่โคนนิ้วเสร็จแล้วเราก็จะมานวดที่บริเวณข้อกลางของนิ้วนะครับ นวดคลึงนะครับ หลังจากข้อนิ้วเสร็จแล้วก็จะมานวดที่ปลายนิ้วนะครับทำแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกนิ้วนะครับ ตั้งแต่นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับ นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ โดยเริ่มนวดจากโคนนิ้วก่อนนะครับ คลึงนะครับ คลึงบริเวณโคนนิ้วนะครับ ที่มีผังผืดนะครับ มารัดอยู่ที่ปอกเส้นประสาทนะครับ แล้วก็ไล่มาที่นิ้วตรงกลางนิ้วแล้วก็ปลายนิ้วแบบนี้ทั้งห้านิ้วนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วเราก็จะมาพลิกนวดบริเวณหลังฝ่ามือนะครับ ให้ทั่ว นวดคลึงไปให้ทั่วนะครับ หลังฝ่ามือ เสร็จจากหลังฝ่ามือแล้วนะครับ เราก็จะมานวดตรงข้อมือนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผังผืดนะครับ รัดเส้นประสาทบริเวณข้อมือนะครับ สำหรับคนที่มีอาการนิ้วล็อกนะครับ ถ้าเรานวดตรงข้อมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดัด ดัดมือแบบนี้นะครับ ดัดมือ ดัดขึ้นดัดลงนะครับ ให้เส้นมันคลายนะครับ หลังจากดัดเสร็จแล้ว เราก็จะมาสะบัดนะครับ นับหนึ่งถึงร้อยนะครับ นับถึงถึงร้อยนะครับ สะบัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ วิธีการนวดแก้อาการนิ้วล็อก แบบย่อๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ